ไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับแฟนคลับแบบ support สนับสนุนเราตามทุกงาน
จบมาสักพักแล้ว แต่ว่าแฟนคลับก็ยังยังแท็กมาอยู่เลยทุกวันพุธอะไรอย่างเงี้ยแบบยังยังคิดถึงวันพุธที่ต้องมาตั้งปั่นแท็กด้วยกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีคนแท็กมาอยู่เลยก็ขอบคุณมากเลย
จ้ะอ่ะที่สอง
อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วภาคพิเศษเราภาคพิเศษยังไง
อ๋อภาคพิเศษตอนนี้เป็นไงคะไปถึงไหนแล้วหลายๆคนรอคอย
อีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ
กำลังจะเริ่มครับ
ใช่
เออ
กำลังจะเริ่ม
บทเบิดตอนนี้มันมาอย่างว่าเรื่องราวมันจะยังไงต่อไป
กำลังกำลังประมวลอยู่ครับบท
กำลัง <laughs> กำลังคิดอยู่
บทกำลังจะจำกำลังจะออกมานะครับ
กำลัง
เออ
ว่าจะ
กำลังทีละนิดทีละนิดนะ
เออเราเราสองคนจะมีส่วนร่วมไหมแบบในการคิดในการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาว่ามีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย <laughs> แต่ว่ากำลังคิดอยู่เขาน่าจะคิดหลังบ้านกันอยู่แล้วให้พวกเรามาตบ
ใช่ใช่แล้วก็ค่อย
บทอะไรกันเข้าอีกทีหนึ่ง
เออ เอออ่ะส่วนตัวเลยเราคิดว่ามันทันไหมคะสองเดือนอย่างที่เขาขายฝัน
ใช่
<laughs> ไม่ทันครับผม
ไว้
สองเดือนถ่าย
เฮ้ย สองเดือนถ่าย
สองเรื่องถ่าย
เป็นไปได้ครับ
เออ
ช่วงนี้ทำงานเยอะครับยังไม่มีเวลาไปถ่ายเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
แต่ก็อยากทำออกมาตามที่รับปากไว้
อ่าเออคือพอหลายๆคนมารอคอยเนอะก็ตั้งความหวังว่าแบบมันจะต้องแบบ
ใช่ครับ
เวอร์กว่าสิ่งที่เคยเห็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
เราเรากดดันไหม
ผมว่าไม่ไม่กดดันครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เตรียมพร้อมทำหน้าที่ของเราเนาะแล้วเรื่องของบทเรื่องของอะไรจะมาเนี่ย
ไม่กดดันแล้ว
เราก็พร้อมรับตลอดนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ครับ
คาดว่าน่าจะมา
คาดว่า
คาดว่า
น่าจะรู้เร็วๆนี้
ก็อยากให้ทุกคนตั้งตาตั้งตั้งตารอคอยกันต่อไป
เออเออทางคุณยุ่นเองก็ไม่ได้มีความกดดันอะไร
ไม่มีครับเรื่อยๆ
พร้อมเล่นทุกบทที่เขาส่งมาให้
พร้อมเล่นทุกบทฮะอยู่ที่ว่าเขาจะ add อะไรเข้ามาเพิ่มดีกว่า
เออมีก็ไม่ได้มี request อะไรเพิ่มเติมเนาะ
จริงถ้าเห็นบทจริงๆอาจจะอาจจะ
เล่นได้
request เพิ่มนิดหน่อยก็เป็นได้อะไรเงี้ยอยากให้มันอยากเอ้ยตรงนี้แฟนคลับน่าจะชอบนะตรงนี้เราน่าจะทำแล้วสนุกนะอะไรเงี้ย
ใช่ เป็นยังไง ใช่
อ่าอ่ะตอนนี้ก็รอกันไปก่อน
ตอนนี้เรา
ใช่ครับ
อ่ะงานคู่ล่ะคะหลังจากนี้จะมีให้ได้เห็นอีกไหมคะ
ก็คงเป็นอีเวนต์
ใช่ครับ ก็จะมีอีเวนต์แล้วก็พวกไลฟ์อะไรอย่างนี้ไปก่อนนะครับผมรอรอบทมาแล้วก็อะไรมาแล้วก็จะได้ดู
เออ
ก็ดูงานคู่งานอีเวนต์เราไปก่อน
ใช่ครับ
เออ อ่ะยอด Twitter ล่าสุดแสนละ
ใช่
เออยังไงคะคุณชื่นใจยังไงบ้าง
ชื่นใจครับก็ตื่นมาก็แสนแล้วอะไรเงี้ย
เออ
บ่นๆในทวิตแป๊บเดียวก็มีคนตาม <laughs> มันเป็น
เออ
ต้อง
มันเป็นที่
ต้องบ่นก่อน
บ่นก่อนถึงจะได้
มันเป็นที่บ่นอ่ะเออที่บ่น
ถึงจะเพิ่ม
เดี๋ยววันนี้บ่นใหม่ว่าอยากสองแสน
มันไม่ได้บ่นได้สองแสน
ว่า
แล้วก็เจอสองแสน
เออ อะยังไงพอมันแสนหนึ่งแล้วมันแบบมันมีความพิเศษอยากจะทำอะไรให้แฟนๆไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยก็คงขอบคุณมากที่ตามกันครบหนึ่งแสนแล้วก็อยากให้เพิ่มไปเรื่อยๆฟังผมบ่นไปเรื่อยๆนะครับผม
เอออะตอนของคุณต้นล่ะคะเท่าไหร่ตอนนี้
ของผมก็ประมาณโอ๊ย
เจ็ดล้านกว่า
เจ็ดล้านแล้ว
มันเกือบเจ็ดหมื่นนะครับผม
เจ็ด
เออ
ถ้าได้แสนหนึ่งวันนี้เลยก็ดีครับ
หมื่น
เอาไม่ใช่ก็บ่นเหมือนพี่ยุ้ย
เออเดี๋ยววันนี้ต้นลองบ่นดู
ลองบ่นดู
เออถ้าบ่นก็อาจจะได้เหมือนกันเนอะเนอะเนอะอ่ะหลังจากนี้รอติดตามผลงานกันไปก่อน
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะอ้อนแฟนๆอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์จบแล้ว
ครับครับเขาไม่ทิ้งอยู่แล้ว
<laughs> ก็
ผมก็ไม่ทิ้งแฟนๆครับ
อ่าติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับมีงานก็ฝากมาเชียร์พวกเราด้วยเป็นกำลังใจสำคัญให้พวกเราด้วยครับ
ใช่
ชื่อด้อมชื่อด้อมอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะมี
ชื่อด้อมมายังจ้าชื่อด้อม
ชื่อ
ชื่อด้อมยัง
ไปคิด
ด้อม
ไม่ได้คิดเลยเรา
ยังมีไหมพี่ยุ่นพี่ต้นจ๋า
ด้อม
ต้องคิด
เออหลาย
ไหม
แล้วนะ
คนก็แบบ
ชื่อด้อม
ตอนนั้นเหมือนว่าจะไปคิดไปลองมีชื่อสักหนึ่งสองสามหรือยัง
มาพร้อมภาคพิเศษครับ
มาพร้อมกันพิเศษ
อ๋อ
เราจะได้โหวตกันไง
หล่อนพูดอีกแล้วแล้วถ้ามันไม่ได้อ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นครับล้อเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตั้งใจคิดกันในเร็วๆนี้แหละเนาะ
เออ
เออ
ไม่อยากทำให้ผิดหวังอะ
โอเค
<laughs> ใช่จะผัดไปเรื่อยเลย